สวัสดีครับพี่น้อง พอดีเอาเสื้อผ้ามาให้น้องนะครับ เอาชุดกีฬามาให้พี่ๆ
สวัสดีครับ
มันเป็นหยังพี่ มันใหญ่เฮ็ดหยัง คุณน่ะ อ้ายเอามาไว้ให้อยู่ทางเปิดเอา
สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกคนครับ
ครั้งพี่
ช่องไอ้เจมส์บอลครับพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้อ้ายเอาชุดมาให้
ขับมาอยู่เด้ มันคือหมุนอุ้ยปุ้ย เอาจับเอา
โอ้ย ขอบคุณครับ
อันนี้มาให้น้องครับ อันนี้เป็นชุดอยู่เด้อ
ครับ
มันหลายตัว อ้ายก็เลยมาฝาก
โอ้ คือ
แม่ๆ ที่เอามาฝากบอลนะครับผม จะเป็นบุญกุศลต่อไปนะครับ เพราะว่าเอามาให้น้อง
โอ้ยเนาะ จะเป็นดีครับ
ชุดขาวนี่ใส่นอนก็แล้วกัน มันสิได้บ่เลอะ
ครับ ได้ชุด
แต่ว่าอ้ายหาเสื้อตัวนี้บ่พ้อ
ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ อ้ายเจมส์บอลครับ
เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีเสื้อผ้าใส่
ผมยังบ่มีเสื้อผ้าใส่อยู่ครับ ผมมัน
อยู่บ้านมันมีอยู่ อ้ายเอามาให้ไหม
โอ้ ขอบคุณหลายๆ ครับ ชุดหล่อๆ ได้เด้อ
ชุดหล่อๆ อยู่
คนนี่บ่หล่อเลย
คนบ่หล่อ
จะร้องไห้ครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงเช้าครับ เตรียมตัวพากันซ้อมครับ ตอนนี้เป็นเวลา 7 โมงกว่าๆ
กินข้าวไป
ยังครับ กำลังไอ้ปอนกำลังสิเข้ามา ว่าซั่นได้ฝากคนซื้อหมูปิ้งมา 50 บาท
เออ
ครับ อ้ายกินเข้าไป
บ่กินนำนะเด้อ
กิน ให้กินนำอยู่
<laughs> กินนำอยู่
ครับ
เมื่อวานไปใส่กับผู้สาว โอ้
ผู้สาวอยู่ไส บ่มีผู้เสียผู้สาวดอกครับ หาบ่อะไร เดี๋ยวผมเอาเสื้อผ้าไปเก็บก่อนครับ ขอบคุณอ้ายเจมส์บอลหลายๆ เด้อครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพาไปเก็บ ไปแล้ว มันไปแล้ว ไปแล้ว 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 เดี๋ยวเสียมาให้อีกเด้อ